เพียงหนึ่งนาทีของการชงกาแฟผ่านเครื่องกรองกาแฟของเวียดนามก็จะสัมผัสได้ถึงรสเข้มข้นทุกหยดนี่คือเอกลักษณ์แห่งรสชาติของพืชเศรษฐกิจจากที่ราบสูงตอนกลางของประเทศที่สร้างรายได้ให้กับคนท้องถิ่น ชากาแฟสดน้ำมะพร้าวเครื่องดื่มหลากหลายบริการในร้านสองข้างทางหลวงแผ่นดินสู่จังหวัดทางตอนใต้เป็นเช่นนี้มาแล้วเกือบ ยี่สิบ ปีหลังเส้นทางคมนาคมหลักตามแนวความยาวของประเทศได้รับการพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ
ถ้าเดินทางกันเหนื่อยล้าร้านค้าริมทางที่มีเปลยวนแบบนี้ก็จะเป็นที่พักเอาแรงค่ะซึ่งอาชีพเสริมหนึ่งของชาวบ้านที่นี่ก็คือการจัดหน้าบ้านเป็นหน้าร้านขายเครื่องดื่มนะคะอย่างกาแฟเนี่ยตกแก้วละ หมื่นห้าพัน ดองคือประมาณ ยี่สิบบาทส่วนบริการเปลยวนแบบนี้นอนฟรีได้ทั้งวันค่ะ
เปลยวนเครื่องใช้ในบ้านเวียดนามนำมาผูกไกวดัดแปลงเป็นบริการของร้านให้นักเดินทางหย่อนกายได้ตามใจ กว่า สิบ ปีที่เปิดร้านพักผ่อนริมทางเป็นธุรกิจเล็กๆในครอบครัวแต่สาวจัดบริการเปลนอนสอดคล้องกับวิถีคนในท้องถิ่นที่นิยมเอนกายบนเปลแต่ละบ้านจะมีเปลยวนอย่างน้อยหนึ่งหลังเพื่อให้คนในบ้านนอนสบายๆเช่นเดียวกับเปลในร้านค้าริมถนนสายนี้ที่ช่วยให้คนเดินทางไกลมีพื้นที่พักสายตา
Tại vì à, khi mà ở trên đường này họ vừa họ lên Sài Gòn họ làm, họ làm xong họ về quê thì khi, khi mà họ đi trong Nam mệt đó,
คน ขับรถโดยสาร ชาวเวียดนาม บอกว่า ระยะทางจากต่าง จังหวัดถึงโฮจิ
họ sẽ ghé quán võng, họ uống cà phê, họ
มินห์ใช้เวลาขับรถนานหลายชั่วโมงเมื่อร่างกาย
nằm võng, họ nghỉ ngơi,
อ่อนล้าก็สามารถหยุดพักในร้านกาแฟริมทางได้ทุกที่ซึ่งบริการลักษณะนี้ตรงกับนิสัยคนเวียดนามที่ชอบนอนพักบนเปลให้ร่างกายผ่อนคลายได้เต็มที่
rồi xong họ đi tiếp.
Võng thì dân giống như chị. Nhiều khi khách vãng lai người ta đi đường thì ta thấy quán nào mát thì người ta ghé,
เจ้าของ ร้านกาแฟริมทางใน เขตจังหวัดอันยางบอกว่าถนนลงใต้จะมีร้านบริการเครื่องดื่มอยู่ตลอดเส้นทาง
khác bán đây thì.
ซึ่ง กาแฟและน้ำมะพร้าวสดๆเป็นสินค้าเพิ่มรายได้ของท้องถิ่นเมื่อให้บริการคู่กับเก้าอี้พักและเปลยวนก็ช่วยให้คนเดินทางสดชื่นพร้อมเดินทางต่อ ในเวียดนามนอกจากนิยมผูกเปลไว้ในบ้านการพักผ่อนในพื้นที่สาธารณะด้วยเปลยังมีให้เห็นคู่กับร้านชากาแฟเป็นวัฒนธรรมริมทางแบบเวียดนามน้ำอ้อยจำจิต ThaiPBS รายงาน